ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาทองคำทรงตัวหลังจากแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ว่าสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก และดอลลาร์จะอ่อนค่าลง ขณะที่นักลงทุนรอฟังคำปราศรัยของนายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐเพื่อรับทราบแนวทางนโยบายเพิ่มเติม ราคาน้ำมันดิบลดลงเป็นวันที่ 5 ติดต่อกันเนื่องจากข้อตกลงเบื้องต้นระหว่างอิรักและรัฐบาลภูมิภาคเคิร์ดในการเริ่มโครงการท่อส่งน้ำมันอีกครั้งทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับอุปทานที่ล้นตลาดมากขึ้น ตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เติบโตอย่างแข็งแกร่งเมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากความคาดหวังเกี่ยวกับ AI ที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้าสู่ภาคเทคโนโลยี ขณะเดียวกันการเดิมพันเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอีกหลายครั้งก็ส่งผลให้ราคาทองคำยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง หุ้นดอลลาร์เยน2รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด ROC บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ หุ้นดอลลาร์วอน2รายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดขึ้น 0.2% สัญญาณ ROC ของการซื้อขัดแย้งกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ ราคาโกลดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำบ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหุ้นบริษัท Samsung Electronics เพิ่มค่า 1.8% ROC บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ บางครั้งข้อมูลที่ดูเหมือนความสำคัญต่ำกลับทำให้ตลาดผันผวนแรงจงอย่ามองข้ามเพียงเพราะขนาดของดัชนี หลังช่วงแรกของความผันผวนบางทีราคาอาจนิ่งสงบแต่ต้องระวังเพราะอาจมีกลุ่มทุนใหญ่ย้ายเงินตามมาทีหลัง
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ